สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึง ความรู้สึกแล้วก็ข้อคิดนะคะ จากการที่ได้ดูคลิป video ของคุณสมคิด ลวางกูรนะคะ ในหัวข้อ
เป้าหมาย เป้าหมายคือชีวิต
เป้าหมายคือทุกอย่างค่ะ เป้าหมายคือทุกอย่าง ค่ะ ก็อยากจะถามบ๊อบเป็นคนแรกเลยนะคะว่าความรู้สึกของการที่เราได้ดูคลิปดังกล่าวนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากการได้ดูคลิปนะคะ ก็คือแบบได้ข้อคิดว่าชีวิตเรานะคะ ก่อนจะทำอะไรต้องมีเป้าหมาย วางแผนก่อนนะคะ เพื่อจะ เพื่อจะเหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้เราทำแบบให้เราทำให้ได้ว่า เป้าหมายเราตั้งเป้าหมายไว้สมมติว่า ตั้งเป้าหมายไว้เรียนให้จบ แล้วก็สอบราชสอบเป็นราชการครูนะคะ แล้วก็ อย่างแรกเราก็สร้างแรงผลักดันให้ตัวเราก่อนว่า เราต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้เรียนจบให้ได้ แล้วก็ต้อง สอบราชการครูให้ติดนะคะ
ค่ะ แล้วก็ของโบล่ะคะ
ค่ะสำหรับของโบนะคะก็จากที่ได้ดูคลิปไปนะคะก็สำหรับโบแล้วก็ คืออย่างแรกเลยนะคะก็คือก็ต้องมีเป้าหมายอะค่ะเป้าหมายไว้เป้าหมายเราก็ต้องระบุเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะแล้วก็เราก็ต้องเป้าตั้งเป้าหมาย กับสิ่งที่เราจะทำให้ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปอะค่ะก็คือเราสามารถที่จะทำได้อะค่ะใช่แล้วก็ ถ้าเกิดว่า แต่ว่าก็โบก็เข้าใจค่ะว่าไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่ก็ต้องมีการใช้เวลาใช่ก็ต้องใช้เวลาในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็เมื่อเราตั้งเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้อง ลงมือทำเลยเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของเราอะค่ะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดค่ะก็ถึงแม้ว่านะคะเป้าหมายที่เราตั้งไว้อาจจะอาจจะใหญ่ ไปมากสักนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามอ่าแล้วก็ไม่ท้อแล้วก็สู้ต่อไปอ่าจนเป้าหมายที่เราตั้งไว้ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ส่วนของเรานะคะก็ พูดถึงเป้าหมายเนี่ยก็มีกันทุกคนนะคะ ก็หลายๆคนก็คิดคิดแล้วก็ทำทำด้วย แต่ว่าถ้าสมมุติบางคนเนี่ยคิดแล้วไม่ทำไม่ลงมือทำคิดอย่างเดียวมันก็เหมือนเหมือนกับเป้าหมายหรือเป็นความฝันที่ลมๆแล้งๆนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ค่ะก็ อย่างที่ว่านะคะก็คือเป้าหมายถ้าเราจะทำให้สำเร็จก็ต้องรู้จักคิด เหมือนที่โบบอกค่ะ คือไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป เราค่อยๆวางแผนค่อยๆคิดแล้วก็เหมือนประมาณว่าค่อยๆเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็เพิ่มขึ้นไปค่ะว่า แล้วเป้าหมายของเราก็เหมือนกับว่ามีความยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนมโนภาพว่าเออเป้าหมายของเราอยู่ถึงตรงจุดนี้แล้วนะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็นความสำเร็จของเราเรื่อยๆถ้าสมมุติว่า มีเวลาว่างหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ ควรจะควรที่จะคิดถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ควรที่จะละเลยค่ะ ซึ่งจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นและอีกอย่างค่ะก็คือ การมีแรงบันดาลใจค่ะมีไอดอลหรือว่าเป็นจุดจุดที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันกระตุ้นให้เราทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จค่ะ ก็ อย่างที่ว่านะคะ คือถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จอะค่ะคิดได้แต่ต้องลงมือทำจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงความรู้สึกไปแล้วนะคะก็ จากการที่พวกเราได้ดูคลิปของคุณสมคิด ลวางกูรนะคะก็ มีคำมีข้อคิดที่สะกิดใจพวกเราเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่า สุดท้ายนี้เราจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ เหมือนประมาณว่าคิดเหมือนกันนะคะ ให้คิดเหมือนกันประมาณว่า
ให้ให้ข้อคิดไว้หนึ่ง
ใช่
หนึ่งข้อคิด
ค่ะ
พวกเรา
ที่เป็นจุดเด่น
ใช่ข้อคิดที่เป็นจุดเด่นสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะก็พวกเราก็คิดว่าข้อคิดนี้ ก็จะเป็นข้อคิดที่ดีๆข้อคิดหนึ่งที่จะไปสะกิดใจของท่านผู้ชมเหมือนกันค่ะ
ค่ะข้อคิดนี้ก็คือ ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะคะก็ต้องเดินตามคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมสะกิดใจยังไงคะ
อ๋อที่ว่าสะกิดใจก็คืออ่าเราก็คือเหมือนมีต้นแบบมีแบบแผนในการที่เราจะปฏิบัติอ่าให้ประสบความสำเร็จอะค่ะใช่แล้วก็อ่าขอทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายของเราค่ะมีไว้พุ่งชนนะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพื่ออ่าอนาคตของเราแล้วก็เพื่อที่เราที่เพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็อนาคตต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเมื่อมีโอกาสค่ะบ๊ายบายค่ะ